สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัย Live and Sound นะครับวันนี้ ตามที่ได้ เกริ่นไว้นะครับคลิป ตั้งแต่คราวที่แล้วนะครับก็คือ EP ที่ 7 นะครับก็ จบพอดีนะครับสำหรับการ ทำซาวด์ฟ้อนนะครับ ชิ้น ชุดกลองนะครับโทษทีนะครับชุดกลองจบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 7คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับรวบรวมนะครับที่เรา ทำซาวด์ฟ้อนนะครับแยกไว้ทีนี้เราจะจับมารวมกันมัดรวมกันนะครับแล้ว เราจะนำไป ใส่ในซาวด์ฟ้อน นะครับ ทีนี้โทษทีนะครับ ผมณที่นี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับผมจะยกตัวอย่างผมจะเอา ซาวด์ฟ้อนที่ผมทำไว้ นานมากแล้วนะครับคือเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมานะครับแล้วผมจะจับมามัดรวมกัน ครับพี่น้องท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ทีนี้ด้านหลังผมนะครับ ผมจะ double click ขึ้นมาให้พี่น้องท่านได้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมยังไม่ได้วางนะครับนี่ เป็นแบบนี้นะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับมัดรวมกันแล้วเราจะจัดเรียงให้เป็นระเบียบนะครับให้เรียงตามชื่อลงมาเลยนะครับเป็นกระเดื่องเป็น snare เป็น hi-hat อะไรประมาณนี้นะครับเรียงลงมาให้สวยงามเลยนะครับทีนี้ ผมจะยุบหน้าต่างไปก่อนนะครับ นี้ผมจะ ตัวข้างบนผมจะไม่เปิดนะครับเพราะว่า เวลาตัวข้างบนในเวลาเราจะจับมัดรวมกันนี่ค่อนข้างที่ยากแต่ถ้าเราใช้เขาเรียกว่า ใช้ copy preset เนี่ยเราจับ preset ทั้งหมด กองรวมมัดทั้งหมดมารวมกันเนี่ยมันจะสะดวกกว่านะครับเวียนาตัว64นะแต่ถ้าเป็นเวียนาตัว 0.51 เนี่ย ตรงนี้นะครับ เราจะทำได้นะครับ double click ขึ้นมาก่อน ครับ ไหม แป๊บนึงครับแป๊บนึง นะครับผมจะเปิด โปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ นี้ เราจะไปสร้างนะครับสร้าง new ขึ้นมาก็ได้หรือ new preset ก็ได้นะครับทีนี้เราจะ ลองสร้างมาก่อนนะครับสร้าง new มาก่อน ก็คือใส่เข้าไปคำว่า ชื่ออะไรก็ได้นะครับผมจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษคำว่า ซาวด์ฟ้อน นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคนะครับ พอได้แบบนี้เสร็จนะครับให้มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกตรงคำว่า preset นะครับ new preset ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมจะตั้งคำว่ากลองนะครับกลอง โทษทีนะครับเป็นภาษาอังกฤษ กลองนะครับ ตรงนี้ให้ใส่เป็นแบงค์128นะครับเพราะว่าเป็นชุดกลองนะครับไม่ใช่ ชิ้นตรีนะครับชิ้นตรีก็จะตั้งแบบหนึ่งนะครับ กด ไปนะครับทีนี้หน้าต่างว่างเปล่าแบบนี้นะครับเราจะไป เอา ชุดกลองของเราที่เราเก็บไว้นะครับหน้าเดสก์ท็อปนะครับ เบิร์นคลิกเข้าไป คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับพี่น้อง ทุกท่านตั้งใจดูนะครับไม่ทำตามผมนะครับท่านไหนไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูใหม่นะครับ เริ่มต้นผมจะเอากระเดื่องก่อนนะครับกระเดื่องไป แล้วก็จะเป็น snare นะครับเดี๋ยวดู snare แป๊บ snare แล้วก็ข้อขอบนะครับ rimshot นั่นแหละนะฮะ ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการ Copy นะครับ Copy ผมจะไปอย่างไวนะครับอย่างไว พี่น้องท่านไหนไม่ทันให้กลับไปดูนะครับ ตรงคำว่า snare นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับก๊อปมาเลย ระวางฮะ เดี๋ยวไปที่ ข้อขอบนะครับคลิกนะครับแล้วก็ Copy มาวางนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กด ปิด พวก คลิกพวกข้อขอบอะไรนะครับเราจะไปเอาไฟล์ใหม่มานะครับ เปิดนะครับจาก กระเดื่องกับ snare เสร็จเราจะไปที่ hi-hat นะครับ hi-hat แล้วก็ cowbell นะครับ แล้วก็จะเป็นทอมนะครับทอม หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็ก๊อปมานะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม นี่ชื่อเขาจะเรียงนะครับชื่อเขาจะเรียง เป็นตามลำดับของเขานะครับ นี่ วางนะครับวาง แล้วก็มาตรงคำว่าทอมนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับก็ไปเอา ตัวใหม่มานะครับ ผมจะทำให้เห็นทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะทำชิ้น2ชิ้นพี่น้องจะพากันงงนะครับ เมื่อกี้เราทอม1ใช่ไหมทอม2นะครับแล้วก็ ทอม3นะครับทอม3เสร็จแล้วก็จะเป็น overhead นะครับผมจะเอาแฉไปที่1มาก่อนนะครับ แฉ1นะครับโอเคเดี๋ยวเราก๊อปไปวางก่อนนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ดูคลิปผมก็ ให้ทำตามผมได้เลยนะครับ ท่านไหนไม่ทันก็ ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ นี่ แล้วก็ก๊อปมาวางนะครับ ทีนี้ก็ปิดไปนะครับปิดไป แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอา พวก splash พวก China อะไรพวกนี้เข้ามาก่อนเราจะไว้ตรงกลางนะครับ ผมจะไปเอา splash แล้วก็ China นะครับ แล้วก็จะเป็น ไรนะครับพวกไรนี่ผมจะเอา bell ขึ้นก่อน แบบนี้นะครับ พี่ นะครับเวลา Copy ให้ดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราก๊อปตัวเก่ามาในยุ่งนะครับยุ่ง เราก๊อปตัวไหนมาเราดูด้วยนะครับ วางแบบนี้ ครับ เดี๋ยว เราจะเอา แฉหนึ่งแฉครับไม่ใช่แฉนะโทษที ไรหนึ่งกับไรสองนะครับ ไว้ด้วยกัน นะครับ โค้ดไปก่อนผมโค้ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอา ซาวตัวใหม่มา เมื่อกี้เป็น bell ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็จะเป็น ไรหนึ่งไรสองนะครับ double click เข้าไปไรหนึ่ง มาที่ไรสองนะครับแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็น เดี๋ยวนะฮะ
หลังนั้นมาดิ
แป๊บนึง
ก็ติดตัวหลอด
เดี๋ยวจะเป็นตัว
โทรมาในบาย ว่าไปโทรรับ เพราะว่าพี่ไม่รับแล้วว่า รับ
เดี๋ยวจะเป็นตัว จะเป็นตัวแฉนะครับแฉสอง ดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้ มาที่ right นะครับ right หนึ่งวางนะครับ right สอง right สองก็วางนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งถูกต้องไหมนะครับผมดูแป๊บหนึ่ง right หนึ่ง right สอง ตัวนี้ผิดนะครับตัวนี้ผิด delete ออกไปนะครับ เราจะนับแฉหนึ่ง splash China right หนึ่ง right สองครับแล้วก็ จะเป็น แฉใบที่สองนะครับ แฉใบที่สอง ได้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ดูอีกรอบหนึ่งนะครับไล่ดูอีกรอบหนึ่ง ว่าได้ไหมนะฮะ แบบนี้นะครับไล่มา bell ก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ พวก cowbell ก็เสร็จนะครับ hi-hat ก็เสร็จกระเดื่องคลิกอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ ก็ เขาเรียกว่าจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับ แล้วเราใส่แบบนี้นี่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วพวกมอง เขาเรียกว่า พวก conga พวกบองโก้อะไรพวกนี้นะนำมาใส่ได้ครับเราก็ไปหาซาวด์ฟ้อนของเรานะครับที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ผมจะไปที่ ไดรฟ์ของผมนะครับไดรฟ์ดีนะครับ แล้วก็มาตรงซาวด์ฟ้อนนะครับผมจะ นี่แล้วผมจะไปที่ชุดกลองผมนะครับ ผมจะไปเอา ทั้ง percussion อะไรของเรานะครับนำมาใส่นะครับ Copy มานะครับวาง นี่ แล้วไปที่ conga ครับ Copy มา แล้วมาวางนะครับ แล้วไปที่ชิงฉาบนะครับชิงฉาบมาวาง แล้วไปที่ percussion นะครับ Copy มาวาง ครับ ทีนี้เราก็ได้ครบเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับชุดกลอง แล้วเดี๋ยวผมจะพา พี่น้องนะครับ จับซาวด์ฟ้อนที่เรามัดรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานำไปใส่ซาวด์ฟ้อนของเราเขาเรียกว่ายำซาวด์ฟ้อนนะครับยำ เราจะจับมัดรวมกันแล้วจะเป็นซาวด์ฟ้อนของเราเลยนะครับทีนี้ผมจะ save ไปก่อนนะครับ save ไปหน้าเดสก์ท็อปนี่แหละนะฮะ save ไป ทีนี้เราจะปิดตรงนี้นะครับปิดตรงนี้ไปเราจะไป มัดรวมกับตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับกับโปรแกรม64 บิตนะครับพี่น้องท่านไหน ที่ไม่มีนะครับที่มีโปรแกรมชุดนี้นะครับให้เข้าไปที่ ในช่อง YouTube ผมนะครับดูที่ผมแจกโปรแกรมให้นะครับไม่มีถ้าไม่มีไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะ นำมาแจกให้อีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ double click ขึ้นมานะครับ double click 64 บิตนี่แหละขึ้นมานะครับ นี่เขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ปิดไปก่อนนะครับปิดไฟล์เก่าไปก่อนแล้วเราเดี๋ยวสักครู่นะครับ new ขึ้นมา พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับหรือชื่อ ของ พี่น้องก็ได้นะครับว่าชื่ออะไรนะครับก็ จัดการไปนะครับผมจะพิมพ์ว่าซาวด์ฟ้อนภาษาไทยนี่แหละแบบง่ายๆเป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างให้กดโอเคนะครับ ทีนี้ ตรงนี้นี่ เราก็ไปเอาซาวด์ฟ้อนที่เราทำมัดรวมกันเมื่อกี้นะครับแล้วเราไปเอาพวกชิ้นตีซาวด์ฟ้อนของเรามาเราจะจับรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ มาตรงคำว่า empty นี่แหละแล้ว open นะครับไปเอาซาวด์ฟ้อนหน้า desktop ตรงนี้นะครับแล้วก็มาข้างล่างอีกไปเอาซาวด์ฟ้อนของเรามานะครับ ทีนี้ของผมอยู่ในคาราโอเกะของผมนะครับ นี่ ซาวด์ฟ้อนนะครับ ได้แบบนี้นะครับ จากการมาตรงคำว่าซาวด์ฟ้อนข้างบนนะครับมาตรงคำว่า preset นะครับแล้วก็ copy Copy Part Preset ตรงนี้นะครับล่างสุดนี่เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเอาชิ้นตรีขึ้นก่อนนะครับชุดกลองใส่ทีหลังนะครับ คลิกแบบนี้แล้วคลิก select all ทั้งหมดนะครับ พอคลิก select all ทั้งหมดให้ท่านเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอยากโอเคนะครับอย่าโอเคนะครับถ้าโอเคชุดกลองเก่าของเราจะเข้าไปทั้งหมดนะครับ ติ๊กชุดกลองออกก่อน ให้เหลือเฉพาะพวกเอฟเฟกต์กับชิ้นตรีอะไรพวกนี้นะครับกดโอเคนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่รอเขา รวบรวมไฟล์เข้าไปไว้สักครู่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดนะครับแล้วก็ Copy Preset อีกครับ Copy Preset เป็นชุดกลองของเราตรงนี้นะครับกดโอเคนะครับ เขาบอกว่าจะให้ลิงก์กันไหมนะครับเราไม่ลิงก์นะครับเรา remove link เลยนะครับ remove ทีนี้เราก็ได้เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะชุดกลองที่เราทำเมื่อกี้นะครับ นี่ กลองนะครับที่เราพิมพ์เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เซฟไปเลย เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ท่านจะเซฟไปตรงไหนก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเซฟไป เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ซาวด์ฟ้อนของเราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับทั้งชุดกลองที่เรา มัดรวมกันเมื่อกี้นะครับมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับนี่ดู นะครับที่เราเขียนว่ากลองนะครับวันนี้ก็ เป็นเทคนิคพิเศษอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ
ไอ้วันดู
หยิ บยื่นมาให้พี่น้องและ FC ท่านนะครับได้นำไปใช้กันนะครับ
ไปกันเว็บ กันทำไม
วันนี้ ผมขวัญชัย Live and Sound ก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องและ FC ท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดี
เรียนเรียนแล้วกันเว็บ